อ๋อพอพูดถึงเรื่องของหนักๆไปแล้วก็มาดูเรื่องของที่หลายคนตามกันต่อและสนใจกันมากเลยนะฮะก็คือทองคำนะฮะ สังเกตไหมครับว่า ตอนนี้ราคาทองคำมันดูเงียบๆมันดูกรอบแคบๆขึ้นก็ขึ้นบางๆเวลาขึ้นสูงๆแรงๆแล้วปรากฏว่าเน็ตสุทธิกันทีเนี่ยเจอปรับราคากัน 5-6 รอบต่อวันไปไม่ไปไหนเลยนะแล้วราคาทองคำในตลาดโลกเองเนี่ยเดี๋ยวก็3วันดี4วันไข้ต้องใช้คำนี้คือ3วันดีขึ้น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 เสร็จแล้วมา4วันตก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 มันคอทองคำในประเทศไทยเองก็รู้สึกว่าเป็นกังวลเหมือนกันและยิ่งมาเจอเงินบาทวัน2วันนี้วิ่งข้ามเส้นกันระหว่าง35แก่ๆมาถึง36ต้นๆเสร็จแล้วกลับไป35แก่ๆอย่างเช่นวันนี้อีกเนี่ยนะฮะก็เลยทำให้ทุกคนตั้งคำถามขึ้นมาครับว่าเหลือเวลาอีกเพียงแค่4เดือนเราไม่นับสิงหาเนี่ยกันยาตุลาพฤศจิกาธันวา4เดือนหรืออาจจะบอกว่า last quarter ก็ได้ก็คือ3เดือนสุดท้ายเนี่ยทองคำไปยังไงลงทุนยังไงน่าสนใจแค่ไหนวันนี้มีอีกมุมมองที่น่าสนใจของ2ธนาคารยักษ์ใหญ่ที่เขามองว่าราคาทองคำในปีเสือเนี่ยนะครับทำไปทำมาเนี่ยมันจะมีกรอบราคาที่เคลื่อนไหวในราคาตลาดโลกส่วนราคาตลาดในไทยก็จะไม่หนีห่างกันมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นปีที่เหนื่อยเหมือนกันสำหรับการซื้อทองคำถ้าใครคิดว่าอยากจะมีการปิดดอยอีกสักรอบแต่ถ้าหากว่าจะเป็นการซื้อเพื่อสะสมและรอเก็งกำไรไว้ก็ต้องดูดีๆว่าทองคำปีหน้าจะเป็นอย่างไรนะครับ ท่านผู้ชมครับ เรื่องของราคาทองคำเนี่ยนะครับเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจอย่างมากๆโดยเฉพาะปีนี้อย่างที่หลายคนมักจะให้ความสำคัญอยู่เสมอว่าคือถ้าจะลงทุนเนี่ยเทียบดอลลาร์หุ้น ทองบิตคอยน์สมมติเอา4อย่างนี้ก่อนเนี่ยนะฮะคนที่หลงไหลคนที่เชื่อว่ายังไงทองก็คืออมตะนิรันดร์กาลเนี่ยก็จะมีทองเป็นพอร์ตอย่างแน่นอนไม่เคยทิ้งนะฮะส่วนอีก3ตัวข้างหลังเนี่ยก็ขึ้นลงตามภาวะตลาดหรือว่าตัวปัจจัยเศรษฐกิจ ดังนั้นแล้วนี่นะครับแนวโน้มของราคาทองคำที่จะเกิดขึ้นในช่วงของปีนี้แล้วก็ปีหน้าปีนี้ต้องยอมรับว่าเหลืออีก4เดือนเนี่ยก็จะมีมุมมองอยู่2ธนาคารก็คือธนาคาร WellsFargo กับธนาคาร Commerce Bank Commerce Bank นี่เป็นธนาคารในเยอรมนีชื่อดังทีเดียวนะครับส่วน WellsFargo เองเนี่ยนะครับก็อยู่ในอเมริกาปรากฏว่าทั้งสองธนาคารเนี่ยนะครับมีมุมมองที่แตกต่างกันในเรื่องของกรอบราคาแต่มีมุมมองที่เหมือนกันก็ตรงว่าปัจจัยอะไรที่มันทำให้ทิศทางการลงทุนของทองคำเนี่ยมันจะไปได้สวยมากกว่าเดิมหรือมันจะนิ่งๆหรือมันจะทรงๆหรือมีการปรับลดราคาเป้าหมายในช่วงของสิ้นปีกันยังไงนะครับเอาเริ่มดูจากมุมมองของแบงก์แรกก่อนก็คือ Commerce Bank Commerce Bank เนี่ยเขาตัดสินใจนะฮะ ลดราคาเป้าหมายของทองคำในช่วงของสิ้นปีนี้และก็ปีหน้าลงนะซึ่งลดไปประมาณ100ดอลลาร์สหรัฐนะฮะเรามาดูกันครับ ในส่วนของ Commerce Bank เนี่ยนะฮะมองว่าสิ้นปีนี้เนี่ย ราคาทองคำในตลาดโลกเนี่ยจะวิ่งอยู่ที่ 1,800 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ลดลงมา200ดอลลาร์จากก่อนหน้านี้ที่มองว่าสิ้นปีนี้จะวิ่ง 2,000 ดอลลาร์อันนี้คือปีนี้นะในขณะที่ปีหน้า Commerce Bank ก็มองว่าลดเป้าจากเดิม 2,000 เหลือ 1,900 ดอลลาร์คือปีหน้าแสดงว่าหดราคาเป้าของทองคำลงไป100ดอลลาร์ปีนี้หดลงไป200ดอลลาร์ นี่คือ Commerce Bank เพราะฉะนั้นการที่ธนาคาร Commerce Bank มองอย่างนี้อ่ะเก็บไว้ในกระเป๋าก่อนนะฮะเราเห็นได้ชัดเลยว่า ราคาของ Commerce Bank เนี่ยทั้งปีนี้กับปีหน้าไม่แตะ 2,000 ดอลลาร์ถูกไหมครับทีนี้ถ้ามาดู Wells Fargo บอกว่าสิ้นปีนี้เนี่ยเขาก็ยังมองในทางสวยจริงๆนะฮะว่าทองคำแตะ 2,000 และจะวิ่งอยู่ประมาณ 2,000 ถึง 2,100 ดอลลาร์สหรัฐคือ ถ้าถึง 2,001 มันไปทำลายสถิติเดิมเป็นประวัติศาสตร์ 2,072 ดอลลาร์นะฮะซึ่งก็แปลกเหมือนกันครับว่าทำไม Wells Fargo จึงมีมุมมองในภาวะกระทิงของทองคำปีนี้อยู่ ในขณะที่ Commerce Bank กลับมีมุมมองของภาวะทองคำลักษณะแบบออก bear หรือหมีนิดๆก็เลยมีการลดราคาเป้าหมายลงทีนี้ทั้งสองธนาคารเนี่ยเริ่มย่อมก็มีเหตุผลที่ต่างกันแน่แต่เหตุผลที่เหมือนกันแต่ว่ามองด้วยเหตุผลที่เหมือนกันเนี่ยมันให้ผลกระทบที่แตกต่างกันเหตุผลที่เหมือนกันก็คือทั้งสองแบงก์มองเงินดอลลาร์สหรัฐครับ ว่าเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยนะฮะมันจะเป็นตัวที่ทำให้การลงทุนในทองคำและการเคลื่อนไหวของราคาทองคำที่เหลือใน4เดือนนี้และตลอดจนปี 2566 เนี่ยเป็นตัวที่เป็นอุปสรรคในการทำให้ราคาทองคำเนี่ยฟื้นคืนขึ้นมาหรือพูดง่ายๆครับการลงทุนทองคำในช่วงที่เหลือปี4เดือนผมนับอย่างนี้เลยนะฮะคือ4เดือนของปีนี้กับ1ปีข้างหน้าเนี่ยมันจะมีผลตอบแทนที่สะดุดหยุด ลงหรือบางทีจะพุ่งอะไรก็แล้วแต่แต่สุทธิแล้วเนี่ยทองคำ2ปีนี้อาจจะไม่หวือหวา และทองคำ2ปีนี้ถ้าเทียบผลตอบแทนกับช่องทางในการลงทุนอื่นก็อาจจะไม่หวือหวาอีกเหมือนกันเพียงเพราะว่าเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยแข็งค่าโดยรวมทั้ง2ปีเลยนะฮะเรามาดูกันนะครับถามว่ามันเกิดจากปัญหาอะไรที่เงินดอลลาร์สหรัฐที่แข็งค่าขึ้นมาหลักการลงทุนของทองคำเนี่ยมีง่ายๆที่สุดเลยครับเมื่อดอลลาร์ขึ้นทองคำตก เมื่อดอลลาร์ร่วงทองคำขึ้นมีอยู่แค่นี้เองเพราะฉะนั้นโดยหลักที่ทำให้ดอลลาร์ขึ้นหรือตกก็กลับไปดูที่ ดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐอเมริกานั่นเองครับซึ่งอย่างที่บอกมานะครับว่าตอนนี้ในปีนี้ปีเดียวเนี่ยอเมริกาขึ้นดอกเบี้ยมาแล้ว 2.25% นะฮะแรงและเร็วด้วยนะครับและพอขึ้นสูงอย่างเงี้ยมันก็จะไปกระทบอะไรเมื่อดอกเบี้ยเพิ่มสูงการเข้าซื้อดอลลาร์เพื่อเก็งกำไรและหวังว่าดอลลาร์จะแข็งค่าต่อจะเกิดขึ้นโดยธรรมชาติและเมื่อดอลลาร์แข็งค่าขนาดนี้การเข้าซื้อทองคำจึงเป็นเรื่องที่ไม่น่าให้เกิดการลงทุนมากมายนักเนื่องจากต้นทุนในการลงทุนเพิ่มสูงขึ้นนั่นเองครับทีนี้นอกเหนือจากเรื่องของดอลลาร์ที่เพิ่มขึ้นเนื่องจากว่าดอกเบี้ยที่ปรับสูงขึ้นแล้วเนี่ยมันยังมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวเกาะกระแสว่าจะดูว่าทองคำขึ้นหรือลงได้เนี่ยนะครับก็คือผลตอบแทนพันธบัตรระยะสั้นระยะกลางของรัฐบาลสหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะเป็นอายุ2ปีหรือ10ปีก็แล้วแต่อันนี้ก็จะล้อไปในทิศทางเดียวกันกับเงินดอลลาร์ยิ่งเงินดอลลาร์ขึ้นผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลอเมริกาขึ้นทองตกอย่างแน่นอนครับนะดังนั้นนี่คือเหตุผลร่วมเป็นเหตุผลร่วมของทั้งสองธนาคารแต่ทำไมธนาคารหนึ่งถึงบอกว่ามันยังไปได้ 2,000 ถึง 2,001 แต่อีกธนาคารหนึ่งบอกลดเป้าเลยลดเป้าปีนี้200ดอลลาร์ลดเป้าปีหน้า100ดอลลาร์เหตุผลก็เพราะว่า ดอกเบี้ยปลายทางสุดท้ายของปีนี้สองธนาคารนี้มองไม่เหมือนกันครับ นึกออกไหมครับคือเขามองตรงกันว่าขึ้นดอกเบี้ยแล้วทำให้ดอลลาร์ขึ้นแต่ธนาคารหนึ่งบอกว่าดอกเบี้ยที่จะขึ้นไปสุดในปีนี้เนี่ยนะครับมันจะไม่สูงอย่างที่หลายคนคาดกันเอาไว้ อันนี้คือ Commerce Bank มองนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยของ Wells Fargo เนี่ยมองว่าอัตราดอกเบี้ยที่ขึ้นเนี่ยนะครับจะขึ้นไปสุดในปีหน้าเพราะปีนี้ก็จะยังไม่สุดด้วยเหตุผลตรงนี้เองจึงทำให้สองธนาคารเนี่ยประเมินทิศทางของราคาเป้าหมายทองคำที่แตกต่างกัน นี่สิ่งสำคัญต่อไปเขาก็ มีคำเตือนนะอย่างเช่น Wells Fargo นี่ก็เตือน Wells Fargo บอกว่าใช่ถึงแบงค์นี้จะมอง 2,000 ถึง 2,100 แต่ทั้งหมดขึ้นอยู่กับอะไรครับ ค่าดัชนีเงินดอลลาร์สหรัฐและค่าเงินดอลลาร์สหรัฐ ขึ้นอยู่2อย่างนะฮะค่าดัชนีเงินดอลลาร์สหรัฐนี่คือเป็นตัวค่าเงินอเมริกาหรือดอลลาร์สหรัฐที่เทียบกับ6สกุลสำคัญและไปแปลงออกมาให้เป็น index หรือค่าดัชนีอันนี้ตัวหนึ่งละต่อมาคืออะไรครับก็คืออัตราแลกเปลี่ยนปัจจุบันปกตินี่เลยครับ1ดอลลาร์เท่ากับกี่ยูโรหรือ1ดอลลาร์เท่ากับกี่บาทอะไรอย่างเงี้ยนะฮะสองตัวนี่แหละครับที่มันจะเป็นปัจจัย กระชากจำกัดให้ราคาทองคำช่วงสิ้นปีอย่างที่ Wells Fargo มองเอาไว้ว่า 2,000 ถึง 2,100 ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยมันอาจจะไม่ถึงก็ได้ทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับตัวนี้เลยนะฮะก็คือค่าเงินดอลลาร์สหรัฐขณะนี้ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยนะครับกลับมาทำสถิติซึ่งสูงที่สุดในรอบประมาณ 20 ปีขึ้นอีกครั้งละเพียงเพราะเขารอว่าคืนวันนี้ประธานผู้ว่าการธนาคารกลางสหรัฐนั้นจะพูดยังไงเกี่ยวกับเรื่องของทิศทางดอกเบี้ยและเงินเฟ้อนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับของทางด้าน Commerce Bank เนี่ยเขาพูดชัดนะเขาบอกเลยครับว่าน้ำหนักเนี่ยก็อยู่ที่เงินดอลลาร์เลยและถ้าเงินดอลลาร์เกิดจะแข็งค่าขึ้นไปอีกเนี่ยก็เป็นอันตรายต่อการลงทุนของทองคำอีกต่างหากนะครับและที่สำคัญเขามองเลยครับว่าคิดดูสิ เอาตั้งแต่ต้นปีนี้เลยนะจนถึงขณะนี้เนี่ย25 สิงหาคมเนี่ยราคาทองคำเนี่ยนะฮะให้ผลตอบแทนเนี่ยที่ต่ำกว่า ต้นปีตอนนี้ 4.5% คือลบ 4.5% แล้วท่านผู้ชมคิดดูสิครับว่าตั้งแต่อเมริกาขึ้นดอกเบี้ยมีนาคมไล่มาเนี่ยนะครับมันเกิดภาวะของการแข่งค่าดอลลาร์ไล่ตามมา2 quarter ติดละหรือ2ไตรมาสติดละ ดังนั้นสิ่งที่ตอนนี้ถ้าเราจะลงทุนทองคำในช่วงของที่เหลือปีนี้และมองไปต่อถึงปีหน้าเนี่ยนะครับน้ำหนักก็จะอยู่ตรงที่ 1 ดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยขึ้นจุดสูงสุดแล้วหรือยัง 2 จะไปขึ้นสูงสุดเมื่อไหร่ สองคำตอบอยู่ที่ตรงนี้เลยฮะ ถ้าขึ้นสูงสุดเมื่อไหร่แล้วสูงสุดแล้วใช่ไหมดอลลาร์สหรัฐจะเริ่มทรงตัวและจะเริ่มถูกเทขายและจะมองกันแบบเน็ตสุทธิกันตลอดทั้งปีในช่วงขาลงอย่างแน่นอนและนั่นหมายความว่ามันก็จะเป็นผลบวกกลับไปที่อะไรครับราคาของทองคำซึ่งสามารถจะฟื้นตัวและตีตื้นกลับขึ้นมาได้ถ้าเราจับมุมมองแค่มุมมองของธนาคาร Commerce Bank ที่เขาปรับราคาปลายทางของทองคำลงถึง2ปีแสดงว่าเขามองว่า1ดอกเบี้ยของอเมริกา ต่อให้จะมีบางช่วงผ่อนในการผ่อนแรงในการขึ้นแล้วกลับมาขึ้นต่อเนี่ยจะยังไม่สุดภายในปีครึ่งอย่างแน่นอนไม่งั้นเขาไม่มองราคาที่ปลายปีหน้าลงมาอีก 2 แล้วเงินเฟ้อล่ะเงินเฟ้อซึ่งเป็นตัวที่เป็นกำหนดว่าดอกเบี้ยจะขึ้นหรือลงก็แสดงว่าเงินเฟ้อในช่วงของปีครึ่งข้างหน้าเนี่ยก็จะยังไม่สุดอย่างแน่นอนไม่งั้นไม่ปรับลดลงในปีหน้าอีกเช่นเดียวกันถูกไหมครับเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ฝากท่านผู้ชมที่สนใจเรื่องของทองคำกันนะครับว่าตรงเนี้ยมุมมองทองคำนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ